สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เจริญครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านเลยครับ วิรูปักษ์สีทอง ใช่ครับ วิรูปักษ์สีทอง สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยครับ ขอบคุณที่ที่กดไลค์ให้นะครับ ทักทายเอ่อ YouTube คนหัวหน้าทุกคนเลยครับ สวัสดี สวัสดีไอ้หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ได้มา ไม่ได้มาไลฟ์ผ่าน ผ่านเพจ อยากรู้ตระกูลสีลุง วันนี้เช้ามาเปิดเพลงพญานาคฟังและสวดมนต์ก่อนน้ำก็มีไลฟ์สดพอดี ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามใน YouTube เอ่อ YouTube พญานาคนะครับ แล้วก็รายการคนหัวนาค สวัสดีครับชัพพยาบุตรศรีลุง สวัสดีคุณหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์สดทักทายในตอนจักโมงเลย ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแปดนะครับ ทักทายทุกคนเลย สวัสดีครับสำบายดี ดูมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบัน สบายดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ กินข้าวหรือยัง ยังเลยครับ ยังไม่ทันได้กิน แนะนำตัวนิดนึงนะครับ หนึ่ง หนึ่งนาคาหนึ่งชื่อว่าสิริชัยบุญชิตนะครับ ตอนนี้อายุ อายุ สามสิบสอง ปีนะครับ นะครับ อยู่อุบลนะครับ บ้านอยู่อุบล ช่วงนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม รายการคนหัวนาคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวความศรัทธาความเชื่อนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณที่เข้ามาชมไลฟ์นี้ด้วยนะครับ คือมาขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกคลิปนะครับที่ได้ทำรายการลงไป แล้วก็บางคลิปมันเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ พระศาสนานะครับเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการบอกบุญก็หนึ่งโมทนาบุญนะครับกับพี่ๆทุกคนที่บางบางคลิปนี่ไปร่วมสร้างนะครับ ไปร่วมสร้างอ่าไปร่วมสร้างอ่าบุญจนแล้วเสร็จนะครับบางวัดก็แบบแบบไปร่วมสร้างพญานาคร่วมสร้างพระนะครับร่วมโมทนาสาธุกับทุกคนเลยนะครับที่ที่ชอบเรื่องราวความศรัทธาของพญานาคนะครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับแล้วก็ติดตามทุกคลิปเลยนะครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่แบบให้กำลังใจนะครับเรื่องราวช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับก็ไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่นะครับเป็นห่วงนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนขอบคุณที่อ่าเป็นกำลังใจทุกคลิปเลยนะครับล่าสุดหนึ่ง หนึ่งก็ไป นาคมีสี่ตระกูล รายการสนุกชอบคลิปที่ไปวัดป่าที่มีพญานาค <laughs> ตาบวมเหมือนกันเลย <laughs> ขอบคุณพี่ๆมากๆที่แบบ ที่แบบเขาเรียกว่าแบบ อ่าเหมือนเวลาไปทำรายการนะครับก็แบบบางท่านก็ได้เจอนะครับก็บอกว่าตามมาจาก มาจาก YouTube คนหัวนาคอย่างนี้นะครับบางคนไปทำบุญนะครับไปทำบุญที่วัดก็บอกว่า พี่ตามคลิปน้องมานะครับซึ่งหนึ่งต้องบอกว่าหนึ่งเป็นเป็นเด็กอีสานนะครับเป็นคนอุบลราชธานีเป็นคนอีสาน นะครับและแต่มีความศรัทธานะครับในเรื่องพญานาคแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาแต่ไม่ไม่ได้ให้งมงายนะครับเหมือนไปช่วยบอกบุญที่วัดนั่นวัดนี่แล้วก็นำเรื่องราวความศรัทธาคือไม่ ไม่ได้แบบทำรายการในเชิงแบบเห็นแบบใน แบบเป็นโลกทิพย์เห็นนั้นเห็นนี่นะครับคือเป็นเป็นเอาเอาหลักการแห่งความเชื่อนะครับขอบพระคุณมากๆครับคุณโก๊ะสวัสดีพี่หฤทัยสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่าคือหนึ่งฝากอ่าฝากผลงานนะครับหนึ่งฝากผลงานของ รายการคนหัวนาคด้วยนะครับแล้วก็อ่า ถ้าจะติดตามนะครับหนึ่งมีไลน์ด้วยนะครับไลน์ส่วนตัวนะครับหนึ่งต้องพิมพ์หนึ่งไม่ค่อยหนึ่งไลน์ยังไม่เป็นนะ <laughs> นะครับอืม ครับอืม สายยานของปู่เชื่อจะขอสายยานเห็นชอบหนึ่งและปู่ย่าขอมีทางคลิปสาธุสาธุครับ สาธุครับ <laughs> หวัดดีหวัดดีอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ไลฟ์ไปถึงห้านาทีแล้วนะครับซึ่ง มีคลิป ก่อนที่เดือนเดือนเดือนที่แล้วนะครับไปไปทำคลิปอยู่อุตรดิตถ์ เป็นเป็นคลิปเกี่ยวกับนาคเกี้ยวนะครับก็มีพี่ๆ มีพี่ๆแบบให้การ ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้รู้สึกว่า จะมียอดคน ดูเป็นแสนเลยนะครับแล้วก็มีคลิปที่อยู่อ่า <laughs> มากหลาย สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยสวัสดีนะครับแล้วก็มีคลิปที่หนึ่งเดินทางไป ไปทำงานอยู่ อยู่สะดือแม่น้ำโขงวัดอาหงศิลาวาสนะครับคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ที่มีคนชมชมเยอะมากนะครับขอบพระคุณพี่ๆที่ที่ดูรายการคนหัวนาคนะครับขอบพระคุณที่ ที่แบบสนับสนุนนะครับรายการเรื่อยๆมาแล้วเจอเจอพี่ๆหลายคนมากนะครับที่ติดตาม YouTube บอกว่าน้องหนึ่งแบบมาเจอแบบตามที่ต่างๆคือแบบขอบพระคุณแล้วก็ต้องต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นอ่า วัดวัดป่ากุสมิงเออมีคลิปหนึ่งนะครับที่หนึ่งมีโอกาสได้ไปทำทำงานทำตามรอยพญานาคแล้วก็ไปทำรายการวัดป่ากุสมิงตอนนี้ทางวัดได้สร้างองค์พญานาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีอ่า อ่า มีเขาเรียกว่ามี อ่าเขาเรียกว่ามี มีการสร้างแม่ย่าเออองค์สีขาวสวยมากเดี๋ยวหนึ่งจะกลับไปทำทำทำอีกอยู่นะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับแล้วก็อีกวัดหนึ่งที่ทางรายการคนหัวหน้าแล้วก็ตัวหนึ่งเองนะครับเกิดความเลื่อมใสศรัทธา อีกคลิปหนึ่งที่ใครที่ติดตามรายการนะครับจะเห็นว่ามีมีคลิปคลิปหนึ่งที่วัดป่าไผ่สมณกิจเจริญธรรมตอนนี้องค์พระมหาจักรพรรดินะครับติดติดเขาเรียกว่าติดทองเหลืองสำเร็จแล้วนะครับเมื่อวานเห็นพระอาจารย์โพสต์ใน Facebook อยู่นะครับซึ่งหนึ่งหนึ่งเองถ้าถ้าถ้าจะติดติดต่อติดติดตามนะครับหนึ่งทางไลน์ได้นะครับมีมีทางไลน์นะครับแล้วก็ สุดยอดอย่าลืมส่งลูกแก้วให้พี่ด้วยนะวงสองสิบสี่ ปู่นิลการอยู่ตระกูลกันหาโคตมะเออปู่ใช่ใช่ครับนิลการอยู่ตระกูล นับถือโอ้กาญจนบุรีนี่แบบน่าไปเที่ยวมากนะครับหนึ่งไป รู้สึกว่าเขากำลังสร้างอ่า สร้างองค์ย่านะครับของปู่ เอ่อของที่วัด วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับวัดถ้ำคีรีธรรมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ มาไลฟ์มาไลฟ์หน่อยวันนี้นะครับมาไลฟ์สักหน่อยนะครับ ปู่นิลาการบางคนถามหนึ่งเอ่ออันนี้ตอบคำถามเลยนะครับสำหรับคนที่เชื่อเรื่องพญานาคนะครับปู่นิลาการเอ่อ คนละองค์กับองค์ดำแสนสินธานะครับน้องหนึ่งวัดมณีวงศ์ นครนายกท่านแสนดูแลที่นั่นมีเวลาอย่าลืมไป โอ้อยากไปมากพี่ตอนนี้ <laughs> คือมันยังเดินทางไม่ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ได้ไปนะครับ น้องหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับสวัสดีแล้วก็ฝากฝากผลงานด้วยนะครับฝากผลงานแล้วก็ไปช่วยอ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับในคลิป <laughs> คือหนึ่งเดี๋ยวขอขอบพระคุณ พี่ๆทุกคนนะครับจะพยายามมาไลฟ์ไลฟ์ผ่าน ผ่าน YouTube บ่อยๆนะครับคือ ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ คนติดตามรายการคนหัวนาคตอนนี้นะครับ จะจะเข้า หกแสน ท่านแล้วนะครับ คือ ห้าแสน กว่าก็ขอบพระคุณมากๆที่แบบสนับสนุนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าแบบมียอดคนดูเยอะนะครับ คนติดตามเยอะ แล้วก็ขอบพระคุณที่หนุนนำพระศาสนาช่วยกันนะครับ ไม่ว่าคลิปไหนที่ตัวหนึ่งเองไปทำตำนานพญานาค ซึ่งเป็นคนอุบลหนึ่งเป็นคนอุบลนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็มีคนมีคนเขาเรียกว่าอ่ามีคนบอกว่าอ่าน้องหนึ่งทำไมไม่พญานาคมีอยู่หลายจังหวัดทำไมไม่เดินทางไปที่นั่น <laughs> คือหนึ่งส่วนมากคลิปก็จะมีแบบแถวอุบลไปช่วยวัดนั้นวัดนี้นะครับ คือต้องต้องบอกว่าต้องต้องขอบพระคุณมากๆที่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ที่ทำเรื่องพญานาคจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ทำคลิปยอมรับนะครับ ว่ามีคนบอกว่ามีจริงไหมมีจริง แต่ทุกวันนี้แนวทางนะครับอ่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์ของอ่าของของงานที่หนึ่งที่หนึ่งทำนะครับ เกี่ยวกับคลิปหรืออะไรนะครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาค เน้นเน้นว่าเป็นความเชื่อนะครับ แล้วก็เหมือนเพื่อค้ำจุนพระศาสนา อย่างเช่น บางบางงานก็ไปช่วยพระอาจารย์เพื่อได้บอกกล่าวบอกบุญนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพี่ๆทุกคนนี่แหละนะครับ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่ากองทัพกองทัพบุญนะครับ ที่ช่วยกันบางคนก็ไปช่วยร่วมสร้างที่นั่นที่นี่จนวัดหลายวัดสำเร็จนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามันเกิดเป็นเป็นพลังแห่งศรัทธานะครับ บางคนเรียกว่าสายยานพญานาคที่ที่ขึ้นมาค้ำจุนพระศาสนา อันนี้หนึ่งโมทนาสาธุให้พี่ๆทุกคนแบบรวยๆเลยนะครับเฮงๆเวลาแบบทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าตัวหนึ่งเองเวลาทำคลิปก็ดีใจมากที่พี่ๆแบบยังเอ็นดูอยู่นะครับ <laughs> ยังเอ็นดู บางคนก็ก็ติดต่อมานะครับว่าอ่าอ่าหนึ่งมาทำคลิปให้พี่หน่อยที่จังหวัดนั้นหนึ่งอยากไปมากนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค่าน้ำมันรถก่อน <laughs> สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าเอ่อหนึ่งหนึ่งทำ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 คลิปนี่คือหนึ่งหนึ่งก็มีมีช็อปนะครับหนึ่งมีรูปปั้นองค์ดำแสนสิริจันทราด้วยเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งพาพาไปชมนะครับ นี่เผื่อใครบอกว่าอยากอยากบูชาบูชาท่านท่านแสนนี่ครับ นี่หนึ่งสร้างองค์องค์เล็กนะครับ องค์ดำแสนสิริจันทราเป็นเป็นงานทองเหลืองนะครับ งานทองเหลืองนี่ อันนี้เปิดบูชาอยู่ที่อ่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นงานท่านแสนสิริสิริจันทราแล้วหนึ่งก็คืออันนี้เป็นช็อปคนหัวนาค <laughs> แล้วก็ทำแก้วนะครับ เป็นคริสตัลอ่าคริสตัลองค์ดำ อันนี้เปิดบูชา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เผื่อใครอยากสนับสนุนรายการนะครับ รายการคนหัวนาค อันนี้อยู่อยู่ที่ช็อปนะครับ แล้วก็มีเสื้อนะครับ มีเสื้อพ่อพ่อปู่อนันต์นี่มีเสื้อนะครับอ่าประมาณประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางานเอางานท่านท่านแสนนะครับอู้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากๆ นี่ เป็นกำลังใจให้ น้องหนึ่งทำดีแบบนี้ต่อไปขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ นะครับ แล้วก็เอ่อ ลูกแก้ว <laughs> ลูกแก้วเดี๋ยวหนึ่งส่งให้นะครับ หนึ่งเพิ่งเสร็จจากภารกิจนะครับ เมื่อวานหนึ่งไป ช่วยพระอาจารย์มานะครับเพิ่งถึงบ้านนะครับ ทุกสายยานจะเข้าไปบรรจุเอง เพราะเป็นการค้ำจุนพระไหวของพญานาคคือคนที่เราเห็นจะบรรลุนะครับ นะครับ ถูกต้องจิตใจเกิดมาเพื่อสร้างบุญร่วมกัน สาธุครับพี่ แล้วก็ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ มันมีมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ ที่หนึ่ง คือ มันเป็นคลิปที่ ที่แบบคนไม่ค่อยเข้าไปฟังกันเท่าไหร่ <laughs> มันมีวัดวัดหนึ่งครับที่ชื่อวัดว่าสติภาวนาพิรตารามนะครับ อยู่ที่สุรินทร์เป็นคลิปที่ พระอาจารย์ท่านเทศได้ดีมากนะครับ หนึ่งฝากหน่อยคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากบอกบุญด้วย <laughs> เผื่อใครอยากไปร่วมสร้างนะครับ อุโบสถพระพุทธประถมบรมครูนะครับ ที่พักสงฆ์หนองนาคำนะครับ คือคืออ่า คือ อ่าฝากบอกบุญเผื่อใครอยากไปร่วมสร้างสวัสดีครับ มันคือเรื่องจริงพญานาคมีจริง แต่คนเราควรพิจารณาให้ด้วย เพราะมีพวกหลอกลวงเพื่อเงินนะครับ นะครับ นี่สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยจำไว้สายจะต้องมีใครบรรจุจากสายยานนานๆเพราะไม่สืบทอดพระสัมมันค้างเลยยั่งยืนทุกขลาภทุกขลาภจะหายไปด้วยศรัทธาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่านะครับ ต่างความคิดต่างความศรัทธานะครับ ซึ่ง ซึ่งหนึ่งเองเป็นต้องบอกว่า อ่า <laughs> วันนี้มาไลฟ์ทาง YouTube ครับมาไลฟ์หน่อยนะครับ YouTube ไม่ได้ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ซึ่งมีงานเกี่ยวกับ เอ่อหนึ่ง มีปู่อนันต์ ตอนนี้ปู่อนันตนาคราชอ่าตอนนี้หนึ่งมีงานองค์ดำแสนสีอินทาแบบนี้ครับพี่ นี่ งานทองเหลืองนะครับ งานสวยมากนะครับ นี่ครับนี่ งานทองเหลือง เพราะที่วัดของผมก็เป็นสีดำนิลผมเห็นตั้งแต่เด็ก โอ้ สาธุ สาธุครับ เอ่อ ฝาก เอ่อฝากบอกบุญด้วยนะครับ หนึ่งฝากหน่อยนะครับ ช่วยพระอาจารย์นะครับ <laughs> สำนักสงฆ์หนองน้ำคำนะครับ ร่วมสร้างอุโบสถพระพุทธประถม วันนั้นไปไปบวงสรวงกับพี่เอพระสินนะครับนะครับ เพื่อ สร้างที่นั่นนะครับหนึ่งไปอธิษฐานไว้ด้วยนะครับเป็นความเชื่อฝากหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกเอ่อ ทุกทุกคลิปทุกไลฟ์เลยนะครับซึ่งมีคนถามว่าบ้านหนึ่งนาคานี่ อยู่ที่ไหนนะครับบ้านหนึ่งอยู่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ มีคนเห็นรูปปั้นเอออันนี้มาตอบใน YouTube หน่อยนะครับเพราะมันสากลมาก YouTube มันเห็นทั่วประเทศ เอ่อรูปปั้นองค์ดำแสนสิริจันทราองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวหนึ่งพาไปดู <laughs> อยู่บ้านหนึ่งเองนะครับเผื่อเผื่อใครจะไม่รู้ว่าหนึ่งบูชาพญานาคหนักมาก นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับรูปปั้นองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ แล้วก็มีพญานาคเจ็ดเศียรปกอยู่นะครับอันนี้อยู่ที่ ชื่ออุบลนะครับบ้านหนึ่งนาคาเองนะนี่ครับรูปปั้นทั้งท่านแสนสิริจันทรานะครับ คือเป็นงานทองเหลืององค์ใหญ่นะครับอันนี้หนึ่งบวงสรวงตั้งแต่ปี ปีที่ สองปีแล้วนะครับสองปีที่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ คือมีคนถามว่ารูปปั้นรูปนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านหนึ่งนาคาเองนะครับแล้วก็เป็นองค์ชื่อว่าองค์พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชบ้านหนึ่งอยู่อำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลส่วนบนบนเรือนบ้านหนึ่งก็จะมีปู่อนันตนาคราชนะครับ ที่ที่เป็นงานทองเหลืองเหมือนกันนะครับคือ คือองค์องค์ดำองค์เล็กเนี่ยบูชา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับพี่ครับ add add ไลน์หนึ่งมาก็ได้พี่ แล้วก็ หนึ่งก็บูชาหนักมากพี่ ของแต่ละอย่างหนักมากนะครับ นี่อันนี้คือเรือนพ่อปู่อนันตนาคราช อันนี้บ้านหนึ่งเองครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าหนึ่งมันบ้าพญานาคเกินไป <laughs> นะครับนี่นะครับนี่คือ นี่คือรูปพ่อปู่อนันต์แล้วก็ย่าอุสานะครับแล้วก็อันนี้ปู่อนันตนาคราชนะครับ คือมีคนมีคนถามว่าที่นี่อยู่ที่ไหนมันเป็นบ้านหนึ่งเองนะครับบ้านหนึ่งเวลาจะมาตั้ง จี พี เอส มาได้ครับยินดีต้อนรับทุกทุกสายยานพญานาคเลยนะครับส่วนองค์ดำแสนสิรินทาในงานทองเหลืองนะครับ งานทองเหลืองนี่คือ คือหนึ่งบูชาท่านมานานแล้วครับ อันนี้เหมือนเหมือนพระอาทิตย์จะตก อ่า อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณที่อ่า ขอบคุณที่ติดตาม YouTube นะครับ คือต้องต้องบอกว่าความความศรัทธานะครับความศรัทธาความ การบูชาพญานาคเนาะความศรัทธาจนนำพา มาสู่เป็นรายการ คนหัวนาคนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ บูชาองค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ องค์พ่อปู่ หนึ่งบูชาสององค์หลักนะครับ ก็คือ องค์อนันตนาคราช แล้วก็องค์องค์องค์ดำนะครับ องค์ดำแสนสิรินทานาคราชองค์นี้นะครับ คือแบบบูชาหนักมาก นะครับ หนูอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงชอบพญานาค เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งมาไลฟ์เรื่องว่าแบบ ทำไมแบบถึงได้มาทำ YouTube พญานาคมันมี มันเป็นความเชื่อครับ มันเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตที่ ที่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องพญานาคแล้วก็จนได้ทำนะครับหนึ่งขอบคุณวันนี้วันนี้คงไม่มีอ่าเขาเรียกว่า ไม่มีคำถามนะครับ เดี๋ยววันหลังหนึ่งมาไลฟ์ใหม่ คือขอบคุณที่ที่อ่า ที่ติดตามรายการคนหัวนาคนะครับ ขอบคุณทุกบุญเลยที่ไปร่วมสร้างวัดนั่นวัดนี่นะครับ จน อ่าวัดเขาประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็แบบชีวิต อ่าเขาเรียกว่าบางคนศรัทธาพญานาครวยจริงก็มีนะพี่ แต่ว่าหนึ่งไม่ให้มองถึงแบบการงมงายนะครับ เพราะว่าคนศรัทธาพญานาคก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็รายการที่ทำเน้นย้ำว่าทำกับวัดบ้างนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ แต่พี่ๆก็ยังเอ็นดูอยู่นะครับ ก็ยังแบบสนับสนุนไปกดไลค์ให้อยู่ <laughs> ขอบพระคุณทุกคลิปเลยนะครับ ทุกคลิปที่แบบให้กำลังใจแล้วก็ คือแบบบางบางคนบางคนบอกว่าน้องหนึ่งทำไมไม่มาไปทำที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับหนึ่งหนึ่งอยากไปมากนะครับ อยากไปมากอยากเดินทางทุกจังหวัด คือถ้าเจอหนึ่งก็ ก็ก็เรียกด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็อยากอยากแบบทำรายการเกี่ยวกับพญานาคไปอยากช่วยวัดนั้นวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีพี่ๆทุกคนที่ที่ที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็คอยแบบกดไลค์กดแชร์ให้บางคนก็เข้าไปดูเพื่อ ปั่นยอดวิวให้หนึ่งนะครับ <laughs> จริงๆตัวหนึ่งเองตอนนี้อายุอายุสาม สามสิบสามปีนะครับสามสิบสามปี แล้วก็หนึ่งอยู่อุบลนะครับ เป็นคนอุบลราชธานีเกิดอยู่อำเภอเดชอุดมนะครับ แล้วก็ตรงที่หนึ่งอยู่คือเรือนปู่อนันตะบ้านหนึ่งเองนะครับ แล้วก็ตรงองค์องค์ท่านแสนสิรินทานี่ก็ก็เป็นบริเวณบ้าน คือคือนี้นี่ต้องบอกว่ามีคนมาไหว้เยอะนะครับ มีคนแต่บ้านหนึ่งไม่ใช่ตำหนักนะครับ ทำเพราะว่า อ่าพูดง่ายๆว่าสร้างท่านเพราะว่าหนึ่งทำ YouTube แล้วประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็แบบเหมือนชีวิตมันมันดีขึ้นนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่าง มันมันเป็นเรื่องอจินไตยนะครับ เป็นเรื่องที่พูดได้ยาก แต่ว่าหนึ่งที่ที่มาไลฟ์วันนี้คือแบบขอบคุณทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็บุญทุกบุญที่พี่ๆได้ร่วมสร้าง คือต้องต้องบอกว่าปีที่แล้วนะครับ YouTube คนหัวนาคเรานี่ไปช่วยวัดหลายวัดอ่าสร้างทั้งพระพระศรีเมตไตรนะครับ สร้างทั้งพระมหาจักรพรรดิสร้างพญานาคหลายองค์จนสำเร็จนะครับ ต้องบอกว่าพี่ๆทุกคนเป็นหนึ่งในกำลังบุญที่ หนึ่งว่าเป็นเป็นสายบุญที่แท้ที่แท้แบบที่เกี่ยวกับพญานาคคือชอบพญานาคแล้วก็ชอบทำบุญนะครับแล้วก็ไปร่วมสร้างเวลาแบบหนึ่งไปทำคลิปมีคนมาตามหนึ่งถึงบ้านด้วยนะครับว่าตามน้องหนึ่งมาที่อ่ะมาหาปู่อนันตนาคราชแล้วก็มาหาองค์องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับคือคือคือมาแล้วก็บอกว่าตาม YouTube แล้วก็ตามไปทำบุญอันนี้ดีใจมากนะครับดีใจมากหนึ่งหนึ่งแบบรักมากนะครับบางคนบอกว่าอ่า อ่าเขาเรียกว่ามีความศรัทธาจนมันมันเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับแล้วก็ในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จหลายเรื่องนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งคือแบบต้องมาขอบคุณเดี๋ยวมาไลฟ์มาไลฟ์เรื่องราวพญานาคบ่อยๆนะครับเดี๋ยวพยายามมาพูดยังไงหนึ่งฝากทุกคลิปเลยนะครับนะครับหนึ่งฝากทุกคลิปเลยที่พี่ๆเอ่อตัวหนึ่งเองนะครับได้ ได้ทำแล้วก็อาจจะไม่ได้หนึ่งไม่ใช่มืออาชีพนะครับต้องยอมรับว่าไม่ไม่ได้มีแบบทีมงานเป็นระดับรายการแบบมืออาชีพแต่ว่าทำด้วย แบบด้วยศรัทธาจริงๆบางครั้งถือกล้องไปคนเดียวก็ไปทำครับแต่แต่บางคลิปก็ก็เกินคาดนะครับบางคลิปก็ สองสาม แสนวิวขอบพระคุณมากๆพี่ๆหลายคนแบบดีแบบเขาเรียกว่าแบบ เอ็นดูเอ็นดู <laughs> เอ็นดูยังเอ็นดูหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็สนับสนุนทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบุญหรืออะไรนะครับหนึ่งจะสร้างอะไรหรือจะถวายทานที่ไหนพี่ๆนะครับรักมากแล้วก็แอดมาในไลน์เต็มเลยนะครับขอบพระคุณมากๆที่แบบยังหนุนนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเชื่อเรื่องพญานาคและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อ่ารายการคนหัวนาคหรือหรือแม้แต่รายการที่หนึ่งทำนะครับมันจะเป็นแนวทาง แบบความเชื่อเกี่ยวกับพระศาสนาที่มันมันถูกต้องนะครับนะครับแล้ว แล้วมันจะ เป็นความเชื่อที่ไม่หมิ่นเหม่เกินไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าพญานาคราชอ่าท่านมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ขึ้นมาค้ำจุนพระศาสนา โดยที่อาจจะมาใกล้กับบุคคลนะครับลูกหลานท่านที่ค่อยๆมาร่วมสร้างนะครับสิ่งดีงามหนึ่งเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันมันไม่สมบูรณ์ครับชีวิตคนเรามันไม่มันไม่ได้ขาวทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ดำทั้งหมดครับบางคนก็เทาๆก็มีแต่ว่าจิตใจบางคนก็เมตตาซะเหลือเกินนะครับมนุษย์มีรักโลภโกรธหลงครับแต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์สร้างได้ง่ายที่สุดคือความดีนะครับถึงแม้พวกเราจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับแต่หนึ่งหนึ่งเชื่ออย่างหนึ่งว่า องค์พญานาคราชนี่แหละเป็นสิ่งที่ที่ที่เรามองไม่เห็นนะครับแล้ว แล้วเป็นสิ่งที่บางท่านนี่ศรัทธาจนจนนำพาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหนึ่งเชื่อแบบนี้นะครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าทำน้องหนึ่งไม่ ไม่ไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่ไม่ทำแบบรายการแบบเป็น อ่าเป็นอ่าเหมือนมีอิทธิฤทธิ์ต้องเห็นนั่นเห็นนี่หนึ่งบอกว่าหนึ่งทำไม่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งไม่เห็น <laughs> ถ้าหนึ่งเห็นนะครับคือเซนส์เซนส์หลายคนมีหลายแบบอย่างเช่นหนึ่งอาจจะมีสัมผัสแบบขนลุกนะครับแต่ว่าให้เห็นแบบเดินไปเห็นโอ้องค์ปู่ที่นั่นหนึ่งทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นมันเหมือนโกหกคนทั้งประเทศครับแล้วก็อ่าหนึ่งเชื่อว่าเอาแบบความจริงนี่แหละนะครับอยากอยากเผยแผ่ว่าที่นี่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตำนานความเชื่อนะครับ เพราะว่าหนึ่งเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าขนาดพระท่านมีศีลสองร้อยกว่าข้อครับองค์พญานาคยังยังไม่ได้ปรากฏกายให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นทิพาวะที่ที่ละเอียดมากนะครับซึ่งจะรับรู้ได้เฉพาะตนแล้วก็จะเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับท่านเฉพาะตนนะครับอย่างเช่นการขอพรนะครับขอพรเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตให้มันเปลี่ยนมันมีมันมีเคล็ดหลายเคล็ดอยู่ที่ที่อยากมาเล่านะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะมามาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมานะครับแล้วก็การขอพรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ติดตามรายการนี้นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้หนึ่งแล้วก็ทีมงานไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ยังหนึ่งยังอยู่อุบลยังอยู่บ้านอยู่นะครับไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับยังไงก็ ขอบพระคุณจากหัวใจแล้วก็ขอบพระคุณที่ดูรายการคนหัวนาคเรื่อยมาแล้วก็บางคนบอกว่าน้องหนึ่งมีของมีบูชานั่นนี่หนึ่งหนึ่งก็มีนะครับมีช็อปก็คือแบบเหมือนเป็นเอามาทำรายการนี่แหละครับเพื่อเป็นค่าเดินทางนะครับใครอยากสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเสื้อพญานาคอะไรก็ตามแต่นะครับเข้าไปดูในเพจคนหัวนาคได้นะครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับพี่ๆขอให้พี่ๆสำเร็จร่ำรวยแล้วก็มีความสุขทุกคนเลยนะครับเที่ยวสงกรานต์นี้ให้มีความสุขครับบ๊ายบายสวัสดีครับ